ท่านรองอธิการสำเนาครับท่านเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงภายใต้งบประมาณไม่มีและที่สำคัญครับพี่น้องชาวสุรินทร์บุรีรัมย์หรือใกล้เคียงที่ทราบข่าวก็ส่งสมัครกัน เป็นที่ ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีซึ่ง มูลนิธิช้างแห่งประเทศไทยเคยประกวด ยักษ์ใหญ่ แต่ปีหน้าผมจะประกวดยาวด้วย จะให้ทั้งน้ำหนักให้สัดส่วนมีรางวัลเราก็จะเพิ่มรางวัลเรื่อยๆแต่ปีนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่
อืมช้างมาช้างมา
ได้รับถ้วยพระราชทานดังนั้นอีกไม่กี่นาที เป็นถ้วยประธาน จากพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิตติคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอีกไม่กี่นาทีครับเจ้าหน้าที่จะประกาศผลคะแนนนี้ถือว่าเป็นสมานฉันท์นะครับ
ใส่แว่นใส่แว่นเท่มาก
เป็น ในสายตาเซียนช้างระดับ ประเทศทั้งนั้นที่เห็นช้างมาตลอดดังนั้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง
คะแนนอาจจะแตกต่างเหลื่อมล้ำเล็กน้อย เราสามารถซักถามแต่พ่อแก้วฐานะเป็นประธานการตัดสินใจก็บอกว่าขอบใจในและก็ให้กำลังใจทุกคน
ได้รางวัลแล้วไปฉลองกับจันเจ้าเด้อ
ปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็จะมีปีต่อๆไป
อุ้ยเขากำลังจะ
แล้วก็จะจัดให้ยิ่งใหญ่
อันนี้อยู่ไม่วอน
รางวัลนี้ก็ขอให้ไปเทิดทูน
รอรอประกาศผลอันนี้ว่าจะได้เข้ารอบที่ว่า
ตั้งไว้บนที่สูง นำเป็นเครดิตติดข้างรถได้
ช้างจะ ทั้งหมดจะผ่านไปกี่เชือกนะคะ
นะครับ ข้างรถหมายถึงรถขนส่งนะไม่ใช่ไปติดรถอะไรไปทั่วอันนี้แซวเล่น
แล้วก็จะรอดูอีก ต้องรอดูค่ะต้องรอดู พ่อน้องจันเจ้า
ตอนนี้
ต้องติดอันดับบ้างล่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่แจง
พันลงได้ขี่จักรยานไปถึงเซเว่นเรียบร้อยแล้ว
อันดับหนึ่งภายทองคำโอ้
คาดว่าจะกลับมาไม่อีกนาน
พาน้องเฟดจากอยุธยาเป็นกรรมการเหรอคะ
ครู ที่นี่เขาไม่แจกน้ำเพิ่มเหรอ
เออ ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ผมชอบอาจารย์มหาลัยนี้ดีมากเลยใส่เสื้อเหมือนกันมาเล่นโทรศัพท์นึกว่าช่วย นึกว่าช่วยบวกเลขเปล่าฉันเล่นเกมแคนดี้อยู่
หน้าเผือกอันดับหนึ่ง
ช้างผู้เข้าประกวดทุกเชือกนะครับแล้วก็เจ้าของนะครับ
คันแรกแมนบอใช่ค่ะ กระปอมมีรุ่นไหม
ในการประกวดครั้งนี้เนี่ยละเอียดรอบคอบมากเพราะฉะนั้นพอตัดสินแล้วท่านอย่าสงสัยเลยครับ
ต้องต้องรอดูค่ะแม่ยง
ทุกคนสังคมน่าอยู่เพราะมีกติกา เพราะฉะนั้นกรรมการที่เราคัดสรรมาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคนตรงทั้งนั้นนะครับ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผลคะแนนออกมายังไงเนี่ยถือว่า เป็นเอกฉันท์นะครับ ถ้าท่านถามถามเอาความรู้ได้
อันนี้เขาประกวดเสร็จแล้วจะเสร็จเลยเหรอ
แต่ถ้าถามมาเกี่ยงว่าเหตุผลอะไร
หรือว่าต้องรออีกไหมอ่ะ
ถ้าคะแนนมันใกล้ๆกันเขาจะดู
ยังไง เขามีกฎเกณฑ์ในการพิจารณานะครับทุกข้ออย่างที่ผมเคยเรียนมานะครับเราจะดู คชลักษณ์ต่างๆตามที่กติกาเงื่อนไขกำหนดไว้หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพิจารณาในรายละเอียด แล้วเราก็จะดูจุดด้อยต่างๆแต่จุดด้อยเนี่ยนะฮะเราไม่เราไม่พูดเรารู้แต่กรรมการนะครับแล้วก็
สวัสดีค่ะพี่ประนอมสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อย่าลืมนะครับปีหน้าท่านยังมีโอกาสอีก ไม่ต้องถึงกับแย่งมงกุฎกันนะครับไม่ต้องถึงมาเกี่ยงกัน
สวัสดีค่ะปว
กรรมการเนี่ยผมกว่าจะคัดสรรเชิญบุคคลเหล่านี้มาเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเพราะฉะนั้น
ิน
ให้เชื่อมือนะครับให้เชื่อความยุติธรรมนะครับ
พอตอนนี้กรรมการกำลัง
ไปเอาข้าว ไปเอาข้าว
ดูลายอยู่ครับไม่ใช่ลายคะแนนครับตอนตัดสินไม่ได้ดูลาย
หิวน้ำอีกแล้วเอาน้ำไปหากินหน่อยสิจะเป็นลมนั่นเหรอ
ดูลาย ผลการแข่งขัน เราวันนี้เรามีชาวต่างประเทศเข้ามาอยู่ในงานเราหลายประเทศครับโดยประเทศเขมรนะครับตอนนี้เข้ามาถึงสามท่านและชาวต่างประเทศจากเดนมาร์กนะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการช้างที่มาซุ่มดูอยู่แล้วก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะพี่แตงกวา
ทั้งยูทูบเบอร์และก็ในสังคมชาวช้างเราเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ครับอันนี้อาจารย์อาจจะพูด สนุกสนานให้เกิดบรรยากาศเป็นกันเองนะครับสังคมพี่น้องชาวช้าง แต่ผมเห็นควานช้างนั่งอยู่บนคอช้างถือตะขอแล้วมันงดงามโดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเนี่ย
ไลน์ไปแล้ว
แกนั่งได้ดีมากเลยแกจะต้อง ค้างหรือเปล่าไม่รู้กันนั่งนิ่ง ตะเหมาอีกคนนึงก็เป็นคนที่ไว้หนวดงาม งานฟรีงานดีนึกอะไรไม่ออกบอกเหมา
ห่วยแม่น้อยได้ออกงานได้รางวัลแท้ๆ
ไปทั้งหมู่บ้านฟรียังไปเลย
มาอยู่มาอยู่นู่นนู่นนู่น
ตอนนี้ช่วงนี้งานกฐินหมดแล้วนะครับที่เหมาก็เดี๋ยวงานปีใหม่งานบุญ
แม่น้อยแม่น้อย นั่งกับยายอั้นกับใครก็ไม่รู้ขนมเย็น
ที่ถึงทิศเหมาอันนี้ขออนุญาตคุยนอกเรื่องก็เราเคยร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็ เป็นกลุ่มวัฒนธรรมที่งดงามนะครับแล้วก็หลังจากเสร็จงานช้างก็คงจะต้องแลกเปลี่ยนกัน ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับควานช้างถือตะของามงามเหมือนพระอินทร์นี่คือลูกหลานพระยาสุรินทร์ภักดี
สบายค่ะ เขาประกวดอะไรประกวดช้างงามค่ะ
นี่คือควานช้างของประเทศไทยที่ ที่งดงามนี่คือส่วนหนึ่งครับปีหน้า ปีหน้าจะมีช้างจากทั่วไทยนะครับจะมีการส่งประกวดล่วงหน้าอาจารย์
มีหลายเชือกฝั่งโน้นก็มี
ให้ท่าน มีคะแนนเท่ากันซะแล้ว
โอ้คะแนนเท่ากันใครเนาะ
หมายเลขสิบไม่ต้องสงสัยเดินออกมาก่อนกรรมการดู
คือ ไม่ได้
สิบกับสิบสามเดินออกมา ปรบมือหน่อย มาซื่อซื่อ มาซื่อซื่อ
โอ้ตัวรู้
เดินมายืนเดินมายืนกรรมการช่วยดูครับ มาซื่อซื่อสิบกับสิบสามออกมาหมายเลขสิบเดินมาลูก ไอ้ป๋อง
เออแล้ว
ดูก็ สิบกับสิบสามนะครับ
สิบกับสิบสามนี่พอดีคะแนนเขาเฉียดเอาหยุดลูกป๋องหยุด ทิศเหมา
เฉียดเฉียด
นี่เขาเรียกว่าการผูกเครื่องมั่นเป็นลักษณะของ การเลี้ยงเอาหยุดทิศเหมาแหมพระอาทิตย์นี่ส่องสวยงามมาก ไม่ไม่เขาไปพอดีตะเหมาอีกแล้วแกหล่อตลอดอ้าว ซ้ายหันหันหน้าเข้าหากรรมการ
ก็ ไม่ตูรูก็พายป๋องนะครับ เลขไม่ออกตูรูก็เลขออกป๋อง
ช้างหมายเลขสิบยังหนุ่มยังแน่นควานก็หล่อ ส่วนหมายเลขสิบสามช้างก็ยังหนุ่มยังแน่นแต่ควานแก่นิดหนึ่ง
พายป๋องลูกงามอยู่นะใช่ค่ะ
ไม่มีผลกับคะแนน
เตรียมหล่อเลย
อาทิตย์เหมาแกเป็นคนแต่งทำตัว ซ้ายหันอีกหนึ่งครั้งกรรมการช่วยดูครับเดี๋ยวกดไลน์เข้านะครับกดไลน์ ผมชอบทีมทิศเหมาเรื่องเครื่องมั่นเรื่องความปลอดภัยเรื่องต่างๆพระอาทิตย์ส่องมาพอดีโอ้ย
มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด มีแปดรางวัลนะน่าจะเป็นหนึ่งสองสามแล้วก็ชมเชยใช่ไหมสิ
ไม่ตูรูก็ป๋อง
คิดว่านะ มันก็จะมีสี่มันจะมันจะสี่พอดี
ผมคิดว่านะผมคิดว่าที่หนึ่งเนี่ยไม่ตูรู
ของเบอร์สิบ
ไม่ตูรูก็ป๋อง
ตูลูเนี่ยทิศเหมา พาตูลู
แต่ว่าผมก็เชียร์ทั้งคู่แหละใครได้ก็ดีหมดนะ
หางเขานิ่งนะของทิศ
ก็สวยทั้งคู่นะ ตัวหนึ่งก็ได้งาได้ทรงตัวหนึ่งก็สมบูรณ์
เอาหันก้นอีกครั้งครับ ตอนนี้หมอหนุ่ยก็ลูบหนวดแล้วบอกเอ๊ะถ้าหมอหนุ่ยขึ้นไปนั่งแทนทิศเหมาจะเกิดอะไรขึ้น
ให้เป๊ปซี่มาสิ
เกิดหล่อเท่ากัน
ถ้าแป๊บซี่มาเนี่ยกินขาดหมดเลย แป๊บซี่ช้างเลย ตามตำราผมว่าต่ำไม่ใช่ต่ำธรรมดาท้ายต่ำไม่ต่ำธรรมดาต่ำ พี่วีพี่วีแต่ไม่ให้แป๊บซี่มาพี่วี
ในสนามเงียบหมดเลย
พี่บอกทีมพี่ป๋อง รักใครเชียร์ใครก็
เดินกลับเขาจะดูท้ายช้างแล้วก็ค่อยเดิน
โฆษณาเยอะเหรอ
รักใครเชียร์ใครก็บอกมาเลยฮะ
ไปไม่ต้องรีบป๋องไปทีหลังลูกเออ
โอเค
ต่อไปหมายเลขเก้ามาตัดสินหน่อยนี่นะ
พี่แป๊บไม่มาถ้าพี่แป๊บมา
ท่ามกลางการตัดสินคะแนนในสนามเงียบเลยครับ
ยอด อ่ะหมายเลขเก้ามาเยอะ
การประกวดช้างครั้งนี้ไม่มีการพนันนะครับแต่มีโพยเต็มเลยครับ
สวัสดีค่ะนายอาทิตย์
หมายเลขเก้ามา
โดยเฉพาะพิธีกรได้รับโพยมาเขาบอกถ้าฉันได้นะอาจารย์ขาวไม่ต้องกลับอยุธยา
ทองสู้ๆขอบคุณค่ะ
ชิงแล้วยังยังยังไม่ทราบเขาเรียกไป
แต่ถ้าฉันไม่ได้แกไม่ได้กลับยาวเลย
คะแนนมันเท่ากัน เขาเลยเรียกเรียกไปหัก
และแล้วกรรมการก็ซุบซิบซุบซิบซุบซิบ
เอ้าตูลูกเป็นยังไง
ตอนนี้กรรมการรวมหัวกันแล้วครับ
ยืนดูแล้ววะ
ผลการออกอ่าวช้างเยี่ยวครับใส่สนามการแข่งขัน
หน้า
บนเวท
พี่ทองสู้ๆ
ี
ไม่แต่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้ามุมตูคือน่ารักนะ
ยืนเยี่ยวยังยืนสวยเลย
ถ้ามุมป๋องนี่คือหล่อ
ผมชอบนักศึกษาฝั่งนู้นดูช้างเยี่ยวรู้นะคิดอะไรเออครูมองไปเนี่ยครูรู้
สุดยอด
ช้างย่า
ครูก็คิดเหมือนแกนั่นแหละ
จะแข่งช้างอ้วน
แต่ฉันชอบครูฝั่งนี้เสื้อเขียว
ส่งดาวซิ่ง
ไม่น่าเอาขาบังเลยเนาะก็แกก็ลุกไปตรงอื่นแกก็จะมาดูตรงขาบัง
เรียกหมายเลขเก้าเลยค่ะ
ครูดูอะไรก็ดูเหมือนพิธีกรดูนั่นแหละเออมันยาวดี้เนาะ
พี่ทองสูๆขอบคุณค่ะ
ขาขาขาสี่ขางายาวอะไรต่างๆขอโทษนะลูกนะแดดออก
ทองสู้
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ถือหอกยาวๆชอบมาก
สุดหล่อสู้ๆขอบคุณค่ะ พ่อแข็งช้างอ้วนดาวชนะแน่ๆ
เรียกไปหักคะแนน
ท่านผู้มีเกียรติครับ
<laughs> มา
เรียกไปดูว่าใครต้องติอะไรไง
เดี๋ยว
ดีกันตรงนี้ดีกัน
รับรางวัลนี่ช้างเทียบหน้าเวทีได้ไหมถอนต้นไม้ไม่เป็นไรเราเชิญถ้วยต้องไปรับหน้าพระรูปแล้วจะทำไง เดี๋ยวอาจารย์ปวกจัดการอาจจะตั้งครอบครัวไปถวาย บังคมหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ และก็ กรรมการช่วยเซ็นชื่อด้วยนะครับเพราะเป็นหลักฐานใช้ปากกาครับอาจารย์ปวก ตอนนี้กรรมการรวมกันแล้วครับผลการเป็นสักขีพยานต้องลงนาม ท่านปศุสัตว์ท่านประมงท่านบอกประกวดควายไม่วุ่นวายเท่านี้นี่ประกวดช้างเอ๊ะถ้าเราประกวดกลางคืนดีไหม
ทองสู้ๆพ่อทองของเราจันเจ้าค่ะ
เราเราก็มีน้ำอะไรผสมได้ไหมไม่ได้นะท่านปศุสัตว์
ค่ะขอบคุณค่ะ
มองไม่เห็น เดี๋ยวอาจารย์ปวกจะชี้แจงเรื่องการรับถ้วยประทานนะครับ
พ่อทองเป็นยังไงบ้างสู้ๆสวัสดีค่ะแม่กะหลงรอผลประกาศค่ะ
ช้างพอโดนช้างพอโดนแสงพระอาทิตย์แล้วจะงาม ตาเหมาบอกแกลงมาเป็นข้าที่จะงามขนาดไหน ร้อนครับแต่ว่างดงามจริงๆขอบคุณสื่อทุกช่อง และแล้วเดี๋ยวท่าน คุณตา
เดี๋ยวรอดู โจเมียนะครับว่าจะเป็น
เสียบแล้วค่ะ เสียบแล้ว เสียบแบต
คุณหมอปีชาขอเชิญลงนาม
เสียบอันนั้นแล้ว ประกวดกี่เชือก
อืม
โอ้ หลายอยู่
และแล้วพ่อแก้วก็หยิบกระดาษขึ้นมาทำคาถาม้วนม้วนแล้วก็เสก
สี่สิบกว่าเนาะค่ะ สี่สิบกว่าเชือกนะคะ ผู้ผู้บ่าวผู้บ่าวแม่ฟ้าใสก็มานะคะ
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับผล เดี๋ยวผมจะเอ่ยนามชื่อช้าง ที่
เข้ารอบ ที่เข้ารอบ
ใช่
โอ้ยบอกก็บอกเถอะกรรมการ
ช้างที่เข้ารอบเดี๋ยวจะเอ่ยนามนะครับท่านให้เดินมาปรากฏเดินช้าๆนะครับฝ่ายทีมความปลอดภัยช้างไม่ยกติดกันนะครับ
เฮ้ยโอนโอนโอนไอ้คาเล้งนี่โอ ฮะ โอนคาเล้งนี่โอ
ห้าเชือกยืนห่างๆเชือกแรกอยู่หน้าเวทีเลยครับ
เก็บเก็บบินไว้ด้วยนะไม่รู้ว่าโอนไปเท่าไหร่ ก็เขียนไว้ที่เวลาโอนอ่ะมีข้างล่าง
ตอนนี้กรรมการมาสั่งนู่นสั่งนี่พิธีกรจะจะเวียนหัวแล้ว
แอบเชียร์ป่องใช่ไหมฮะ
ไปดูน้ำชาในรถที่โลกคนสุรินทร์ต้องกินนะครับ
ท่านก็ชอบตูลู ท่านก็ชอบป่อง
พายทองคำสู้ๆขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้พายทองคำค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำตาเท่านั้น ไม่เสียเวลาไม่ไม่ได้ไม่ได้ประกาศรางวัลนะประกาศเชิญมายืน เชือก
ประกาศเชิญกันนะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ใครเข้ารอบบ้างนะคะ
วงวงวง
จะมีใครเข้ารอบบ้าง
หมื่นหก สี่เจ็ดสอง
เชือกแรกเดินมาก่อนเลยจันน้อยพลายจันน้อยเชือกที่สองพายป๋อง เชือกที่สามพาตูรูอันนี้ไม่ได้หนึ่งสองสามนะอาจารย์เอ่ยชื่อหาที่ยืนกันนะครับท่านปรบมือเป็นกำลังใจครับปรบมือพายพาตูรู เอกสิทธิ์ และก็พายพานทองเดินมาครับเดินมาอันนี้ไม่ใช่รางวัลหนึ่งสองสามสี่เชิญขึ้นหน้าเวทีทีมงานความปลอดภัยมายืนกันนะครับตัวไหนยืนหัวชนหน้าเวทีเดี๋ยวค่อยซ้ายหัน
นี่นะคะเข้ารอบนะคะสาม สามเชือก
เอามาส่งมา
ช้างที่ไม่ได้เชิญห้าเชือกอยู่ในร่ม จะได้ไม่ร้อน
แต่ว่าตัวนี้ได้
จันน้อยพายจันน้อยพายป๋อง อาจารย์ปวกก็ขยับจังพิธีกรก็ตาลายแล้วหาวลิ้ว อาจารย์เสื้อเขียว หาวลิ้ว พายเอกสิทธิ์พายพานทองอ่าเดินไปเกือบถึงหน้าเวทีให้ได้ห้าเชือกไม่ต้องแซงกันลูกเออเดิน คือถ้าใกล้ชิดกันได้สนิทอาจารย์ไม่ได้มองอะไรแต่มองเรื่อง
เอ้ย
ผลการ อาจารย์ปวดวางแผนด้วยพอประกาศแล้วจะรับถ้วยยังไงเพราะควานไม่ลงจากหอ ต้องเอาครอบครัวมาเนาะ แต่งตัวสุภาพนะครับถอดหมวกจะให้
ไปไหนก็ไป
ครอบครัวงั้นครอบครัวของช้างภรรยาหรือตัวแทนใครจะขี่ได้หาที่ยืนนะครับหาที่ยืนไปป๋องเดี๋ยวเบอร์สิบไปอีกหน่อยได้ไหมลูกเออให้ได้ห้าเชือกให้ ตูลูที่เหมาอยู่ตรงกลางเอาละเอายืนอย่างเงี้ยนะลูก
พี่ทองสู้ๆเอารางวัลไปฝากแม่แป้งกับจันเจ้านะครับ
ขอเชิญครอบครัวขอเชิญญาติลูกหลานที่แต่งตัวสุภาพมาเนี่ยมันอยู่กับในเต็นท์กับอาจารย์เลยที่จริงไปยืนดูข้างๆช้างด้วยก็ได้พูดติดตามครอบครัว
ขอบคุณครับ
เพราะเราจะให้ขึ้นไปรับถ้วยอาจารย์พิธีกรมานี่ อาจารย์มาพูดมั่งผม ลืมอาจารย์ไปแล้ว อาจารย์มาประกาศชื่อเราซ้อมผมแค่เชิญ
ลุ้นนะคะลุ้น
นอกนั้นเข้าล่ม
ของเอกสิทธิ์ได้หมดเลย
มีไหมครับญาติพี่น้องของพวกเรา เบอร์แปดแกมาคนเดียวให้
เป็นหนึ่งถึงห้านะครับ
เอาลูกเมียญาติพี่น้องมายืนทิศเหมามีใครไหมจะซ้อมให้ไปรับถ้วยเออ ควานเราไม่ลงคอ อาจารย์
ฟังนะลุ้นสันสางเจ้าของ ลุ้นจนน้ำเมื่อย
ครับสำหรับการเข้ารับถ้วยประทานสำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับ ตัวแทนของ ช้างที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ จะต้องขึ้นไปรับที่หน้าพระรูปของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับ โดยท่านขึ้นไปแล้วก็ถวายความเคารพถ้าสุภาพสตรีก็ถอนสายบัว สุภาพบุรุษก็โค้งคำนับนะครับ จากนั้นก็ ยื่นมือเข้าไปรับถ้วยรางวัลนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะกำกับอยู่ด้านข้าง ว่าช้างพลายเป็นถ้วยทางด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ดูให้ด้วยนะครับ ส่วนรางวัลรองชนะเลิศอีกสามรางวัลนะครับ อีกสี่รางวัลนะครับ อาจจะเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเป็นผู้ มอบถ้วยให้นะครับ สำหรับช้างพลายนะครับรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจะเรียนเชิญท่านสมโรจน์ภูกิติเกษมนะครับเป็นผู้มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับนายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำครับรองชนะเลิศอันดับที่สาม นายภาสพลกนิษฐสุนนะครับและรองชนะเลิศอันดับที่สี่นะครับนายพิทยาหอมไกรลาศนะครับเป็นผู้ที่ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัล รองชนะเลิศนะครับ
ไม่เรียกพี่ทอง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่ทอง พี่ทองหนึ่งที่หนึ่งในใจของ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่แล้วขอบคุณค่ะ เก่งแล้วพ่อทองสำหรับแม่แป้งกับ เอฟ ซี เสมอค่ะ
ครับรางวัล
ไม่เป็นไรพี่ทองทำดีสุดๆแล้ว
รองชนะเลิศ หมายเลขที่ห้าครับ
ขอบคุณค่ะ
อันดับห้าครับ
มาเพื่อเอาประสบการณ์เนอกพ่อทอง ใช่ค่ะ
แล้วก็ ไม่เอาต้องห้ากันก็ดี
ไอ้ งาตรงน่าจะที่หนึ่ง แน่นอน
พี่ทองอยู่ในใจเอฟซีเสมอค่ะขอบคุณค่
เรียง งาตรงที่หนึ่ง ว่าว่า
รองชนะเลิศ
ะ
เลขที่หมายเลขที่ห้าครับ อันดับห้าครับ พลาย พานทองครับ
โอ้โห ตัวนี้ เอาหนึ่ง ที่ห้านะครับตบมือหน่อยครับผมที่ห้า
รองชนะเลิศอันดับที่สี่ครับพลายป๋อง
ที่สี่ โอ
พลายเดี้ย
ไทยป๋องที่สี่ครับ แล้วครับป๋องที่สี่คนดูที่สามมัน
ไม่เป็นไรพี่ทองเก่งที่สุดหล่อที่สุดใจดีที่สุดสำหรับเอฟ
รองชนะเลิศ อันดับที่สามครับ
ซี ขอบคุณค่ะ
พลายตูลูครับ
เอ เอกสิทธิ์ครับ แต่ไม่
รองอันดับ
เอกสิทธิ์ที่หนึ่ง
ที่สองพลายจันน้อยครับ
โอ้เอกสิทธิ์ที่หนึ่งแล้วที่หนึ่ง ตัวเต็งตัวเต็ง
หมายเลขหนึ่งหนึ่งหมายชนะพลายชนะที่ชนะเลิศครับมาพลายเอกสิทธิ์ครับ
เอกสิทธิ์ที่หนึ่งนะคะ
ว่ายังไง งานนี้สวยมาก
เอาที่เอา
สวย
ครับขออนุญาต เริ่มต้นที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่หรือว่าที่ได้ลำดับที่ห้านะครับขอเชิญ พลายพานทองนะครับ ขอเชิญผู้แทนครับผู้แทนพลายพานทองครับ ช้างเชิญมาที่หน้าเวทีเลยนะครับเชิญครับ
พี่ทองรอที่สุดสำหรับแม่ขอบคุณค่ะแม่กะหลง
เจ้าหน้าที่เชิญถ้วยให้ด้วยนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน พิทยาหอมไกรลาศครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่หรือว่าลำดับที่ห้านะครับ ถ้าตามลำดับก็คือรางวัลชนะเลิศก็คือที่หนึ่งนะครับ รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่สี่นะครับเรียนเชิญท่านพิทยาหอมไกรลาศกรรมการมูลที่ช้าง
ยินดีกับช้างที่ได้รางวัลทุกเชือกค่ะขอบคุณค่ะแม่โย
แห่งประเทศไทยนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลให้กับ
ได้กี่
พลายพานทองครับเชิญครับ
เจ๊ไพนะ
สุดหล่อ
ตัวเก่งของเราเจ๊ไพครับ
ยืนหนึ่งในใจเสมอ
พัทยา
ค่ะ
แชมป์เก่าพัทยา
ใช่ค่ะ คุณน้องพี่ทองที่หนึ่งของพวกเราค่ะ เข้าไปรับรางวัลนะ
ครับยินดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับขอเรียนเชิญคุณภาสพลกนิษฐสุดนะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลนะครับ
พี่ทองอยู่ในใจเสมอครับขอบคุณค่ะ <coughs> เป็นกำลังใจให้พี่ทองเราเหมือนเดิมขอบคุณค่ะแม่โย
ครับรองชนะเลิศอันดับที่สามนะครับ
พ่อทองสุดหล่อในสายตาจันเจ้าครับผม
พลายป่องนะครับพลายป่องนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
ยินดีด้วยครับ
พ่อทองกอดกอดสวัสดีค่ะพี่แตง
ขอบคุณครับรองชนะเลิศอันดับที่สองครับเรียนเชิญนายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำครับอดีตผู้อำนวยการสถาบันโคชบาลแห่งชาตินะครับให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลครับ
พ่อทองคือที่หนึ่งของแม่แป้งและจันเจ้านะครับรักๆพ่อทองค่ะป้าวิน
ต้องนั่งต้องนั่ง เมื่อกี้ถ่ายไม่ทันเมื่อกี้เขานั่งอ่ะนะน่ารัก เชือกที่หนึ่ง
เชิญคุณหมอบนเวทีครับ
ไอ้
ดูรู้รับรางวัล
ไม่ ไม่ได้ไลฟ์แล้ว ไลฟ์ไม่ได้จ้ะ เครื่องน็อก
พี่ทองเรากลับบ้านไปหาดาวเรือง
เออ กลับบ้านไปหาดาวเรือง
ไปไหน ปิดเลยบอก
ฮะ
ปิดเลยบอก
เออ
เดี๋ยวเราขอฝากไว้
ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับ
เพียงเท่านี้นะคะ จะพาพี่ทองกลับบ้านแล้ว ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกริ่งกดติดตามช่อง
พลายพาตูลูคร
ทองคำน้อังดาวเรืองด้วยนะคะ
บ
ดีใจกับคนที่ได้รางวัลด้วย
สวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วย
ขอบคุณท่านนายแพทย์ นายสัตวแพทย์ปรีชาพวงคำนะครับ